พุทธศาสนิกชนทุกท่านเลยที่หลั่งไหลเข้ามาในงานประจำปีแห่งวัดเชิงเลน นะครับซึ่งค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกที่ท่านจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณสักครั้งหนึ่งก็คือท่านพระมหาธีระนะครับอาอาสโปนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงขอบคุณไปยังท่านกำนันบุญเชิดผู้ทองนะครับไวยาวัจกรวัดที่เมตตาทีมงานของเรานะครับ ทีสตาร์โปรโมชั่นให้มาทำการแสดงทุกครั้งทุกปีไปซึ่งค่ำคืนนี้ลูกชายแห่งชาตินะครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับรับหน้าที่ในการมอบความสุขให้ท่านอีกหนึ่งปีแล้วก็วันพรุ่งนี้พบกับพี่แจ็คธนพลนะครับซึ่งศิลปินหนุ่มรูปหล่อนะครับซึ่งตอนนี้ทำระวงย้อนยุคกันด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้พบกันอย่างแน่นอนกับพี่แจ็คธนพลและค่ำคืนสุดท้ายนะครับก็คือวันที่สอง
งานหนึ่งก็สิบกว่าเพลงทักมาเลยเชื่อผมใช่แม่ สวัสดีทุกท่านนะคะมาลัยพรุ่งนี้สองวันนะแม่นะใครจะมอบก็
นะครับพบกับตั๊กแตนชลดาครับศิลปินสาวขวัญใจแฟนๆ
แจ้งมาแล้วก็ทาง inbox หนูมาได้เลยนะแม่นะเลขบัญชีปักหมุดไว้แล้วนะคะ
ที่จะรังสรรค์เพลงให้ท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับและขออนุญาตฝากนะฮะงานนะครับของพวกเรากันอีกไว้ด้วยนะครับที่วัดบางยางนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านรายละเอียดให้ท่านได้ฟังกันว่ามีศิลปินท่านใดกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกราชสุวรรณภูมิใบเฟิร์นนะครับพี่จอยใบเฟิร์นแล้วก็ดำรงวงทองนะครับและอีกหลากหลายศิลปินครับตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับพฤษภาเป็นต้นไปณวัดบางยางอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับผู้ชมแฟนเพลงที่รักทุกยิ่งครับ ศิลปินหนุ่มท่านนี้ครับบอกได้เลยว่ายังน่ารักแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับที่มีแฟนคลับและแฟนเพลงติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ
แบงค์ห้า
มาโดยตลอดไม่ว่าจะใกล้ไกลที่ไหนก็จะเป็นขวัญใจของแม่ๆที่นั่นเพราะเขาได้รับว่า
แบงค์ห้า มีหมื่นไหมล่ะไม่ถึงหมื่น
ได้รับฉายาว่าลูกชายแห่งชาติของ แม่ๆทุกคนเลยทีเดียวและช่วงการต่อจากนี้เป็นต้นไปครับไม่เป็นการเสียเวลาครับเสียงปรบมือต้อนรับลูกชายแห่งชาติครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ
ใช่เอาให้โบ เอามาหมื่นหนึ่งเลยมีไหม ฮะ เออนั่นแหละ ถือให้ด้วยนะ กุหลาบก็ไม่ได้เอามาให้คุณยาตาไม่มีกุหลาบ แบงค์พันด้วยก็ได้ แค่นั้นอ่ะแล้วก็แบงค์พัน มีแล้ว เท่าไหร่เนี่ยสองพันห้า ใช่ แล้วแบงค์พันด้วย เอาแบงค์พันไหม เอาแบงค์ห้าร้อยจะเอาไป เอามาหมื่นหนึ่งอะไร แบงค์ห้าร้อย ไม่มันดังน้อยจริง ไม่ไม่ค่อยดังเลย ไม่ไม่ค่อยดังเลยอ่ะ เขาจูนไมค์กันยังไงเนาะ ไมค์ในวงดังมากเลยเนาะ แต่พอถึงไมค์ไรอันทำไมดู ดังแล้วดังแล้วปรับละ พี่แอมพรุ่งนี้ไปไหมพี่แอมสองงาน โทรมาไหมเนี่ย พี่เหรอ สีมาลาเนี่ยโทรมาไหมอ่ะ ใครอ่ะ เขาก็กำลังปรับอยู่นะไม่ เขากำลังปรับกันอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะ พอดังแล้วมันบอก
เสียงปรบมือต้อนรับลูกชายแห่งชาติครับ